Was bedeutet Volkssouveränität?
อำนาจอธิปไตยของประชาชนหรือว่า Volkssouveränität หมายถึงอะไร
Die Königin, der König, herrscht über das Volk. Das Bundesverfassungsgericht steht über der Verfassung. Die Interessenverbände üben die Souveränität zusammen mit der Regierung aus. Die Staatsgewalt geht vom Volke aus.
เรามาดูความหมายของคำว่า Volkssouveränität กันก่อนนะคะ มาจากคำว่า Volk แปลว่าประชาชน และคำว่า Souveränität แปลว่าอธิปไตย หรืออำนาจอธิปไตย รวมกันเป็น Volkssouveränität อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน นี่ก็คือหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะในเยอรมนีนะคะ หลักการนี้ระบุไว้ชัดเจนในรัฐธรรมนูญของเยอรมนีที่เรียกว่า Grundgesetz มาตรา 20 วรรค 2 ซึ่งระบุว่า Alle Staatsgewalt geht vom Volke aus. อำนาจรัฐทั้งหมดมาจากประชาชน นั่นก็หมายความว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐ และใช้อำนาจผ่านทางการเลือกตั้งหรือผ่านสถาบันต่างๆ ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยประชาชน เช่นรัฐสภา ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือ Die Staatsgewalt geht vom Volke aus. ซึ่งแปลว่าอำนาจของรัฐมาจากประชาชนนั่นเองค่ะ
Was bedeutet Volkssouveränität?
Die Staatsgewalt geht vom Volke aus.